สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK Breaker Gamer กับเกม Alchemy Stars นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Nina ตัวละครที่มีความสามารถพิเศษในการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นให้เหมาะกับสถานการณ์ สามารถที่จะเป็น Detonator ที่สามารถสร้างความเสียหายให้กับบอสขนาดใหญ่ได้อย่างรุนแรง หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นสไนเปอร์ที่มีความสามารถในการเคลียร์ monster เป็นจำนวนมากเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยก็คงอยากจะทำความรู้จักกับ Nina ให้มากยิ่งขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะครับ ถ้าอย่างนั้นเราก็มาทำความรู้จักไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ สำหรับ Nina นั้นเป็นตัวละครประเภท Detonator ประจำธาตุน้ำครับ โดดเด่นตรงที่มีความสามารถในเรื่องของการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆ จึงทำให้มีความยืดหยุ่นในการใช้งานค่อนข้างที่จะสูงครับ เอาละฮะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ Nina ให้มากยิ่งขึ้น ด้วยการมาดูในส่วนของ Active Skill หรือว่าสกิลกดใช้งานกันก่อนเลยดีกว่าครับ โดยหลังจากที่เราทำการกดใช้งาน Active Skill นี้แล้วนะครับ หาก Nina เนี่ยอยู่ในโหมดถือร่มอยู่ เราสามารถที่จะเลือก หนึ่ง ช่องกระเบื้องครับ เพื่อทำการปาร่มไปยังช่องที่เราทำการเลือกนั้น โดยหากมีศัตรูอยู่ในระยะทางที่เราทำการปาร่มไปนะครับ ก็จะได้รับความเสียหายเป็นจำนวน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ damage ด้วยกัน ซึ่งหลังจากที่ Nina เนี่ยทำการปาร่มไปแล้ว ก็จะเข้าสู่โหมดมือเปล่าทันทีครับ ในขณะเดียวกันนะครับ หากเราทำการกดใช้งาน Active Skill ในขณะที่ Nina เนี่ยอยู่ในโหมดมือเปล่านะครับ Nina ก็จะทำการดึงร่มกลับมาที่ตัวเองครับ โดยหากศัตรูเนี่ยอยู่ในระยะที่ร่มเนี่ยถูกดึงกลับมาที่ตัว Nina นะครับ ก็จะได้รับความเสียหายเป็นจำนวน หกร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage และ Nina นะครับก็จะกลับสู่โหมดถือร่มทันทีครับ นอกจากนี้นะครับในขณะที่เราทำการกดใช้งาน Active Skill เพื่อให้ Nina เนี่ยทำการปาโล่ออกไปนะครับ หากเรานะครับทำการเดินไปเก็บร่มนั้นด้วยตัวเองเนี่ย cooldown ของ Active Skill นี้ก็จะลดลงเป็นจำนวนหนึ่ง turn ด้วยกัน แต่ในขณะเดียวกันนะครับหาก monster เนี่ยเดินไปโดนร่มนะครับ cooldown ของ Active Skill นี้เนี่ยก็จะถูกเพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นจำนวนหนึ่ง turn ด้วยกันครับ มาดูในส่วนของ Chain Combo กันบ้างนะครับ หาก Nina เนี่ยอยู่ในโหมดมือเปล่า และเราทำการลากกระเบื้องตั้งแต่ สาม ช่องไปจนถึง สิบสาม ช่องนะครับ Nina ก็จะทำการสร้างความเสียหายตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage ไปจนถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ damage ให้กับศัตรูเป็นจำนวน สองถึงสี่ ตัวที่อยู่ใกล้ตัว Nina ที่สุด โดยไม่จำกัดระยะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ หาก Nina เนี่ยอยู่ในโหมดถือร่ม และเราทำการลากกระเบื้องตั้งแต่ สาม ช่องไปจนถึง สิบสาม ช่องนะครับ Nina เนี่ยก็จะทำการสร้างความเสียหายตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage ไปจนถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ damage ซึ่งในส่วนของระยะการโจมตีด้วย Chain Combo นั้น ก็สามารถดูได้จากคลิปวิดีโอที่ผมกำลังขึ้นอยู่ในขณะนี้ได้เลยครับ มาต่อกันที่ระบบ Breakthrough หรือว่าการปลดล็อกดาวน์กันบ้างนะครับ โดยการปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ หนึ่ง นั้นจะทำการเพิ่มพลังชีวิตเป็นจำนวน สามร้อย หน่วย การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ สอง จะทำการเพิ่มพลังป้องกันเป็นจำนวน สี่สิบ หน่วย การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ สาม หลังจากที่เราทำการกดใช้งาน Active Skill เพื่อให้ Nina นะครับทำการโยนล่มไปในช่องที่เราทำการเลือกเอาไว้ ซึ่งหลังจากที่ล่มเนี่ยไปอยู่ในช่องที่เราทำการเลือกไว้แล้วนะครับ ก็จะทำการสร้างความเสียหายอีกหนึ่งครั้งให้กับศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบ หนึ่ง ช่องกระเบื้องล่มนั้นครับการปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ สี่ ครับ จะทำการเพิ่มพลังชีวิตเป็นจำนวน สามร้อย บวกกับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Basic Max เอช พี การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ ห้า จะทำการเพิ่มพลังป้องกันเป็นจำนวน สี่สิบ บวกกับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Basic Def และการปลดล็อกดาวน์ขั้นสุดท้ายขั้นที่ หก นะครับ จะทำการเพิ่ม damage ครับให้กับตัว Active Skill โดย damage ที่ Nina ทำการโยนล่มออกไปจากเดิมจะสร้างความเสียหายที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และ damage จากการดึงล่มกลับนะครับ จากเดิมที่จะสร้างความเสียหายเพียงแค่ หกร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเพิ่มเป็น หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ damage ด้วยกันครับ แล้วก็มาถึงในส่วนสุดท้ายนะครับ ก็คือส่วนของ Equipment ที่จะทำการปลดล็อกหลังจากที่เราทำการ Ascension Nina ครับ โดยรายละเอียดของ Equipment Skill นะครับ ก็คือเมื่อ Nina นะครับอยู่ในโหมดมือเปล่า การโจมตีปกติของ Nina เนี่ยก็สามารถที่จะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูในแนวทะแยงได้ และในทุกครั้งนะครับที่สลับจากโหมดมือเปล่าเนี่ยกลับสู่โหมดถือร่มนะครับ Nina เนี่ยก็จะทำการสร้างความเสียหายเป็นจำนวน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ damage ให้กับศัตรูที่อยู่บริเวณ หนึ่ง ช่องกระเบื้องรอบตัว Nina ทันทีครับ เอาละครับ หลังจากที่เราเนี่ยได้ทำความรู้จักกับความสามารถทั้งหมดของ Nina ไปกันแล้วนะครับ เรามาดูภาพรวมกันครับ โดยในส่วนของข้อดีนั้น Nina เนี่ยเป็นตัวละครที่มีลักษณะการใช้งานที่ยืดหยุ่นมากๆเลยครับ หากเจอบอสขนาดใหญ่เนี่ยให้อยู่ในโหมดถือร่มเอาไว้นะครับ เช่น combo เนี่ยก็จะสร้างความเสียหายเป็นพื้นที่ได้อย่างรุนแรงมากๆครับ ทำให้บอสที่ยืนในพื้นที่ขนาด สี่ถึงเก้า ช่องกระเบื้อง ได้รับความเสียหายจาก Nina ได้อย่างรุนแรง และในขณะเดียวกันนะครับ หากเจอลูกน้องบอสหรือว่าด่านนั้นๆมี monster ค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็ยืนกระจัดกระจายกันออกไปนะครับ Nina เองเนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นโหมดมือเปล่านะครับ เพื่อที่จะได้เคลียร์ monster เหล่านั้นได้ครั้งละหลายๆตัว และก็ยังสามารถโจมตีได้แบบไม่จำกัดระยะอีกด้วย ถือเป็นตัวละครแรกของเกมเลยก็ว่าได้นะครับ ที่มีความยืดหยุ่นในการใช้งานขนาดนี้ และด้วยความที่ Nina นั้นนะครับ สามารถที่จะกดใช้งาน Active Skill ได้ทันทีตั้งแต่เริ่มเกม โดยไม่ต้องปลดดาวเลย รวมไปถึง cooldown ของ skill เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ จึงถือเป็นตัวละครที่ผู้เล่นสามารถที่จะหยิบมาใช้งานได้ ถึงแม้ว่าจะยังปลดดาวไม่เยอะ และก็ยังสามารถที่จะใช้งานได้ในหลายสถานการณ์อีกด้วยครับ มาดูในส่วนของข้อเสียกันบ้างนะครับ เรื่องแรกเลยเนี่ยถึงแม้ว่าตัว Active Skill นะครับจะเป็นตัวคอยสลับโหมดทำให้ Chain Combo เนี่ยถูกเปลี่ยนรูปแบบให้เหมาะกับการใช้งานในสถานการณ์ต่างๆเนี่ยได้เป็นอย่างดี แต่ในเรื่องของการสร้างความเสียหายนะครับส่วนตัวรู้สึกว่ารีด damage จาก Active Skill นี้เนี่ยออกมาได้ค่อนข้างที่จะยากครับโดยเงื่อนไขต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตำแหน่งการยืนที่จะต้องค่อนข้างเหมาะสมนะครับตำแหน่งยืนของ monster เองเนี่ยก็ต้องยืนซ้อนๆกันพอสมควร ถ้าเจอบอสหรือว่า monster ที่ยืนติดขอบเนี่ยก็จะมีปัญหาเข้าไปอีกนะครับหรือว่าจังหวะจะดึงร่มกลับมาเนี่ยถ้าเราไม่ได้ยืนในจุดที่ร่มสามารถทำ damage ได้เนี่ยก็จะเสียไปเปล่าๆอีก จึงดูค่อนข้างที่จะจุกจิกพอสมควรนะครับเรื่องต่อมาเนี่ยก็คือหากเทียบ damage บอสขนาดใหญ่นะครับกับ Detonator Top Tier ของธาตุน้ำไม่ว่าจะเป็นรีกาลนะครับชาโลนาหรือแม้กระทั่ง Detonator ที่เข้ามาก่อนหน้าอย่างแอชเชอร์นะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าหากเทียบ damage รวมระหว่างตัว Active Skill แล้วก็ Chain Combo แล้ว Nina เนี่ยก็อาจจะสู้ไม่ได้ในเรื่องของการทำ damage กับบอสขนาดใหญ่นะครับแต่นั่นนะครับก็แลกมากับความยืดหยุ่นในการใช้งานครับเพราะหากเทียบในเรื่องของการเคลียร์ monster เป็นจำนวนมาก และการสร้างความเสียหายระยะไกลแล้ว Nina เนี่ยก็ทำได้ดีกว่า Detonator เหล่านั้นพอสมควรครับเรื่องสุดท้ายนะครับถึงแม้ว่า Nina เนี่ยจะสามารถเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ปลดดาวเลยก็ตามที แต่การที่จะรีด damage ออกมาให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนั้นก็จำเป็นที่จะต้องปลดดาวเพิ่มเติม ตั้งแต่ระดับ สาม ดาวไปจนถึง หก ดาวกันเลยทีเดียวละครับ สรุปนะครับสำหรับ Nina เนี่ยถือเป็นตัวละครที่มีความน่าสนใจในแง่ของรูปแบบการเล่นที่หลากหลายครับ สามารถที่จะปรับใช้ได้ในหลาย ๆ สถานการณ์ Damage Chain Combo เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดี แต่ว่าตัว Active Skill เนี่ยส่วนตัวไม่ค่อยอยากหวัง damage จากมันสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งหากใครนะครับที่วางแผนเก่ง ๆ ยืนในตำแหน่งดี ๆ เนี่ยก็อาจจะรีด damage ในส่วนนี้เนี่ยออกมาได้มากก็เป็นได้ ซึ่งใครที่ชอบตัวละครที่มีความหลากหลายในการเล่นแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะเปิดหา Nina เนี่ยมาใช้งานได้เลย ส่วนเรื่องที่ว่า must have ไหม ส่วนตัวมองว่าก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ ถ้ามี Detonator ธาตุน้ำเก่งๆ เราก็เป็นที่ชื่นชอบอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องเปิดหา Nina มาใช้งานก็ได้ครับ ข่าวดีครับสำหรับผู้ที่เล่น Alchemy Star ตอนนี้ร้าน Jubico Shop กลับมาเปิดให้บริการเติมเกมนี้อีกครั้งในราคาใหม่ที่เร้าใจกว่าเดิม แพ็คใหญ่เนี่ยลดสูงสุดถึง สี่ร้อยยี่สิบห้า บาทกันเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับสำหรับใครที่ใช้สิทธิ์เติม Lumo Crystal คูณ สอง จากการเติมเองไปแล้ว หากเติมกับร้าน Jubico Shop เนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์คูณ สอง อีกครั้งทันที แถมการเติมเนี่ยยังปลอดภัยหายห่วงเพราะใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น ไม่ต้องให้อีเมล ไม่ต้องให้ password สนใจใช้บริการเติมเกม Alchemy Star ที่ร้าน Jubico Shop ได้ทั้ง สอง ช่องทางที่ Facebook Fanpage Jubico Shop หรือว่า Official Line at at Jubico นะครับ และก่อนจะจากกันไปครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ รวมไปถึงคลิปอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Alchemy Star ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ หรือว่าสมัคร Membership เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ และสำหรับวันนี้ครับ ผม mark breaker gamer ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ